คำเตือน การใช้สมุนไพรหรือยาแผนโบราณ ควรศึกษารายละเอียดและสรรพคุณ รวมถึงผลข้างเคียง หากไม่มั่นใจไม่ควรใช้ด้วยตนเอง ควรปรึกษาแพทย์แผนไทย หรือเภสัชกรแผนไทย ก่อนใช้ทุกครั้งนะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิป ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม พบกับคนล่าไพร Channel อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็สินำพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาเบิ่งสมุนไพรต้นหนึ่งนะครับ ที่บ่ควรมองข้ามเพิ่นนะครับ เริ่มสิหายากแล้วพี่น้องนะครับ นั่นก็คือนะครับ ต้นหญ้าหนวดแมวนะครับ พี่น้องนะครับ สมุนไพรดีๆนะครับ มาฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะครับ เพิ่นก็มีคุณประโยชน์ดีๆคือกันนะครับ พี่น้องนะครับ ต้นหญ้าหนวดแมวนะครับ พี่น้องครับ สรรพคุณและประโยชน์ของเพิ่นนะครับ ส่วนรากนะครับนำมาต้มนะครับ หรือว่าทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ทุบแช่น้ำสดๆนะครับ หรือว่าต้มก็ได้นะครับ เพิ่นสิซอยขับปัสสาวะนะครับ พี่น้อง ส่วนรากของต้นหญ้าหนวดแมวนะครับ พี่น้อง แล้วก็ทั้งต้นของเพิ่นนะครับ แก้โรคไตนะครับ ขับปัสสาวะนะครับ รักษาโรคกระษัยนะครับ รักษาโรคปวดนะครับ ตามเส้นตามเอ็นนะครับ หรือว่าตามเข่าตามข้อตามหลังนะครับ พี่น้องนะครับ แล้วก็ปวดสะบั้นเอวนะครับ รักษาโรคนิ่วนะครับ รักษาโรคเยื่อจมูกอักเสบพร้อมนะครับ พี่น้อง แล้วก็ส่วนใบของเพิ่นนะครับ รักษาโรคไตนะครับ รักษาโรคปวดข้อปวดหลังนะครับ หรือไขข้ออักเสบต่างๆนะครับ พี่น้อง เพิ่นสิซอยลดความดันโลหิตนะครับ รักษาโรคเบาหวานได้พร้อมนะครับ พี่น้อง แล้วก็ลดน้ำนะครับ ขับกรดยูริกนะครับ ส่วนใบของเพิ่นนะครับ พี่น้อง แล้วก็วิธีการใช้นะครับ ใช้กิ่งนะครับ กับใบหญ้าหนวดแมวนะครับ ขนาดกลางนะครับ บ่แก่บ่อ่อนจนเกินไปนะครับ พี่น้อง ล้างให้สะอาด นำมาผึ่งในร่มนะครับ ให้แห้งนะครับ นำมา 4 กำนะครับ หรือหยิบมือนะครับ 4 หยิบมือนะครับ ชงนะครับ กับน้ำเดือดนะครับ 1 ขวดน้ำปลานะครับ 750 ซีซีนะครับ เหมือนที่เฮาชงชากินตอนเช้านะครับ ดื่มนะครับ ได้ตลอดวันนะครับ รับประทานนะครับ 1-6 เดือนนะครับ ใส่ต้มกับใบนะครับ วันละ 1 กำมือนะครับ แล้วก็สดนะครับ 90 ถึง 120 กรัมนะครับ แห้งนะครับ ประมาณ 40 ถึง 50 กรัมนะครับ ต้มกินน้ำรับประทานครั้งละ 1 ถ้วยชานะครับ หรือว่า 75 ซีซีนะครับ วันละ 3 ครั้งก่อนอาหารนะครับ พี่น้องนะครับ เพิ่นสิซอยขับปัสสาวะได้พร้อมนะครับ พี่น้อง นี่ก็คือคุณประโยชน์ของเพิ่นนะครับ เพิ่นก็มีข้อควรระวังคือกันนะครับ ข้อควรระวังนะครับ คนที่เป็นโรคไตนะครับ หรือว่าโรคหัวใจอยู่แล้วนะครับ ห้ามรับประทานนะครับ เพราะเพิ่นสิมีสารโพแทสเซียมสูงมากนะครับ ถ้าไตบ่ปกตินะครับ สิบ่สามารถขับโพแทสเซียมนะครับออกมาได้นะครับ ซึ่งทำให้เกิดโทษต่อร่างกายนะครับอย่างรุนแรงนะครับพี่น้องนะครับ นี่ก็คือข้อควรระวังนะครับ สำหรับคนที่เป็นโรคหัวใจนะครับ หรือว่าโรคไตอยู่แล้วนะครับ บ่ควรรับประทานนะครับ เพราะว่าเพิ่นมีสารโพแทสเซียมสูงมากนะครับพี่น้องนะครับ ก็ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นคลิปสมุนไพรดีๆ นะครับ ใกล้โตนะครับ ปลูกไว้นำตามบ้านนะครับ นำสิ่งดีๆ สิ่งอันเป็นประโยชน์นะครับ มาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะครับ หญ้าหนวดแมวครับพี่น้องนะครับ อย่าลืมครับ ครับ ฮักกะไลค์ ถูกใจกะแชร์ คนล่าไพ Channel เด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของคนล่าไพ Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้คนล่าไพ Channel ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ